สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวงแหวนหินแท้เสริมดวงด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะคำอวยพรของน้องตาในวันนี้ก็คือ แค่คุณมองโลกในมุมกลับ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปนะคะทุกคน เอาละค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือไพ่อยากจะแนะนำคนที่ไปสมัครงานว่าอะไรคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันเลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ เอาละค่ะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูกันหน่อยนะคะว่าคุณเป็นใครกันบ้างนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ The High Priestess ค่ะ คุณจะไม่บอกน้องตาหรือคะว่าคุณคือใคร น้องตาล้อเล่นนะคะ ไพ่ The High Priestess คือไพ่ความลับนะคะ8ถ้วยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ The Hangman ค่ะ The Lover ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนราศีเมถุนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เด่นที่เมถุนนะคะ คุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ หรือคุณอาจจะเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แล้วคุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณ ถ้าคุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องงานนะคะ คุณจะต้องดึงดูดมา คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ ชอบสวดมนต์ มีการอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อที่คุณจะลงไปเรียนรู้ในเรื่องของจิตภายในว่า ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ได้รับชัยชนะในเรื่องของการงาน คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขในเรื่องของอาจจะเป็นความเชื่อเดิมๆที่คุณถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย หรือถูกปลูกฝังมาจากครอบครัว ถูกปลูกฝังมาจากสังคมที่จะเป็นพลังงานด้านลบในเรื่องของการทำงาน เช่น คุณจะต้องทำงานบริษัทที่ใหญ่ๆ คุณถึงจะมีหน้ามีตาที่ดีในสังคม คุณถึงจะมีรายได้ที่มากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่คุณ มีความฝัน ความฝันนี้ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะลงมือทำ คุณอาจจะอยากทำงานเสริมมากๆ เพราะว่าคุณรู้สึกรักในงานเสริมนี้มากๆ แต่คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันทำไปฉันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ฉันรอคอยเงินก่อนละกัน แล้วฉันค่อยลงมือทำ น้องตาก็จะบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกมี passion รู้สึกมีไฟ ในการทำสิ่งไหนก็แล้วแต่ ที่อาจจะเป็นอาชีพเสริมของคุณนะคะ คุณจะต้องลงมือทำทันที ถ้าคุณลงมือทำได้ เพราะ ถ้าคุณบอกว่าคุณรอนู่นรอนี่รอนั่น นะคะ มันจะกลายเป็นว่าคุณจะมีการหาเหตุผลเพื่อที่คุณจะไม่ได้ลงมือทำสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้น น้องตาก็จะบอกว่า ถ้าคุณไม่ทำเลยนะตอนที่คุณรู้สึกมีไฟ ในอนาคต คุณอาจจะไม่เริ่มลงมือทำสิ่งที่คุณรักแล้วก็ได้ เพราะ คุณก็รู้สึกว่า ฉันคงจะทำได้แต่งานประจำ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าคุณมีความฝัน คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากงานประจำ เพื่อที่คุณจะมาทำงานเสริม คุณอาจจะหาเวลาว่างของคุณอาจจะเป็นช่วงณเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นช่วงในวันหยุด ถึงแม้ว่าคุณอยากจะพักผ่อนแค่ไหนก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีเวลาเพื่อได้หยิบจับสิ่งนี้ อาจจะเป็นการหาความรู้นะคะ ในสิ่งที่คุณรัก ในสิ่งที่คุณชอบ นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักงานไหน หรือคุณอาจจะรักในงานที่คุณทำ แต่คุณรู้สึกว่าทำไม ฉันไม่ได้ปรับเงินเดือนสักที ฉันไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักทีนะ คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอย่างไรนะ เพื่อที่ฉันจะได้รับชัยชนะ เพื่อที่ฉันจะโดนโปรโมทสำหรับคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีงาน คุณก็จะรู้สึกว่าฉันยังไม่สามารถค้นหาได้เลยว่าตัวเองชอบ ตัวเองรักอะไร ตาก็จะบอกว่า คุณอยู่กับสิ่งไหนได้นานๆ คุณสามารถ ทำสิ่งนั้นให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้นั่นเองนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ แล้วลองถามกับจักรวาลของคุณว่า สิ่งนี้ที่คุณรักที่คุณชอบ เช่น คุณอาจจะชอบอาจจะรักในการ ทำงานศิลปะบางอย่าง คุณอาจจะเป็นคนรู้สึกว่าคุณอาจจะร้องเพลงเก่ง คุณก็จะร้องเพลง ณ ตอนนี้แอปสีดำนะคะ มีประกวดร้องเพลงใช่ไหม ตาเห็นแบบๆนะคะ คุณอาจจะลงสมัครไปร้องเพลง แล้วคุณก็จะได้รางวัลอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าคุณจะต้องคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ฉันสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะคะ ทุกสิ่งเป็นงานเสริม งานเสริมของคุณในวันนี้ จะกลายเป็นงานหลักของคุณในวันหน้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำคนที่จะไปสมัครงานว่าอะไรคะ สี่เหรียญค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ราชินีถือไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ เดทค่ะ ตาขอขยายไพ่เดทนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ตาเข้าใจแล้วค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำคนที่ไปสมัครงานว่า คุณ อย่าคิดว่า คุณไม่มี คุณค่าพอที่จะเริ่มลงมือทำตามความฝันของคุณ คุณมีความฝัน คุณจะต้อง take action ทันที คุณอาจจะไม่ได้ออกมาจากงานประจำ นะคะ แต่คุณจะต้อง เริ่มต้นเป็นอาชีพเสริมไป หรือสำหรับคนที่ ปรารถนาในเรื่องของที่จะไปสมัครงานนะคะ ไพ่ก็อยากจะแนะนำว่า คุณจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง ส่งเรซูเม่ คุณจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นสมัครงาน อย่ากักเก็บความรู้สึก อย่ากักเก็บศักยภาพ อย่าให้สังคมบอกว่า ทำงานที่นี่แหละดีแล้ว ไม่ต้องไปหาที่อื่นหรอก แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันก็ไม่ได้รักงานนี้นะ ฉันก็ไม่ได้ชอบงานนี้นะ แต่ที่ฉันจะต้องทำ เพราะฉัน จะต้องหารายได้มาจุนเจือครอบครัว จะต้องหารายได้มาปิดหนี้ปิดสินนะคะ คุณสามารถทำสิ่งเดิมไปก่อนได้ เพราะคุณรู้สึกว่ามั่นคงถูกไหมคะ แต่คุณจะต้องเริ่มทำสิ่งอื่น สิ่งใหม่ด้วยที่เป็นอาชีพเสริมของคุณ คุณจะรู้สึกรัก คุณจะมี passion คุณจะลงมือในการหาความรู้ แล้วคุณจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ เป็นเหมือนราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่ใช้เหตุผลในการทำงานมากๆ เป็นคนที่ลงไปทำงาน ถ้าคนที่เป็นหัวหน้าคน คุณจะได้ลงไปทำงานกับลูกน้อง ได้ไปชี้แนะ พวกเขาให้ทำสิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้น คุณจะกลายเป็นหัวหน้างานได้นะคะ จากคนที่เป็นพนักงาน อาจจะเป็น ในระดับปฏิบัติงาน คุณจะกลายเป็นคนที่มีลูกน้อง มีบริวารของคุณมากกว่า1คนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก คุณจะต้องปล่อยวางว่าสิ่งที่ฉันทำมา ฉันทำมาดีแล้วหรือเปล่า ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณเลือกเดิน ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่คุณมีการผ่านมาก่อนหน้านี้ คุณทำมันได้ดีแล้วนะคะทุกคน แต่ที่น้องตากำลังจะบอกว่า ถ้าคุณอยากจะไปสมัครงาน แล้วคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเชื่อมั่น ว่าตัวเองจะได้รับงานนั้นมา คุณจะต้องคิดว่าคุณเป็นคนนั้นแล้ว คุณเป็นคนที่ได้รับงานนั้นมาแล้ว ไม่ว่าจะมีคนมาสัมภาษณ์กี่พันคนก็แล้วแต่ แล้วเขาต้องการรับแค่ไม่กี่คน แต่คุณจะต้องคิดว่า ฉันเป็นคนที่ได้รับโอกาส ฉันเป็นคนที่ได้รับงานนั้นมาแล้วนะคะ คุณถึงจะได้รับจริงๆ คุณถึงจะได้รับชัยชนะ ไพ่เดทประกบด้วยไพ่เด็กถือเหรียญ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนานา หรือความคิดที่เป็นด้านลบที่คิดว่าคุณทำไม่ได้ จะจบลง จะตายจากคุณไปเลย แล้วคุณจะเห็นว่า คุณมีโอกาสเติบโตมากมาย คุณมีศักยภาพ แค่คุณลงมือทำ หนึ่งไม้เท้าคือการลงมือทำ คือการ take action ถ้าคุณปรารถนาเป็นเหมือน ราชินีถือไม้เท้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะต้องคิดว่าตัวเองเก่ง คุณพูดกับตัวเองในกระจกไปเลยค่ะ ฉันเก่งที่สุดแล้วในงานด้านนี้ ฉันเก่งที่สุดแล้ว ฉันสามารถเป็นคนนั้น ฉันสามารถทำงานตำแหน่งนี้ในบริษัทนี้ได้แน่นอน หรือฉันเป็นคนที่ ทำงานที่บริษัทนี้ตำแหน่งนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ คุณจะต้องใช้กฎแรงดึงดูดมาปรับใช้ในเรื่องของการงานเป็นต้น แล้วคุณจะได้รับงานตำแหน่งนี้ ถ้าคุณ มีความเชื่อ และ ปล่อยความคิดที่เป็นด้านลบๆออกไป คุณจะต้องรู้เท่าทัน คุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้นะคะ ใดๆก็แล้วแต่ คุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณจะได้รับงานตำแหน่งนี้มา แล้วคุณจะต้องลงมือทำ ไม่ใช่ว่าคุณมีการขอพรกับจักรวาลไป แล้วคุณไม่ได้เริ่มลงมือทำ ก็คือคุณไม่ได้เริ่มลงมือส่งเรซูเม่ คุณไม่ได้เริ่มลงมือไปสมัครงานนะคะ จักรวาลก็จะไม่ได้มอบงานที่คุณรักที่คุณชอบให้คุณนั่นเองนะคะ คุณจะต้อง take action คือการเริ่มลงมือสมัครงานนั่นเอง ถ้าคุณอยากจะได้งานใหม่ ถ้าคุณอยากจะพบเจอสิ่งที่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรืองานใหม่ก็แล้วแต่ ตากำลังมองว่าคุณจะได้เริ่มตัดสินใจ และจะกลายเป็นคนที่หาความรู้ มี passion แล้วก็รู้สึกรัก รู้สึกชอบกับสิ่งที่คุณทำต่อไปในอนาคต แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่งคั่งในเรื่องของการเงินจะตามมาเองนะคะ สำหรับคนที่มีการทำงานอยู่ ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณมีความเป็น toxic มากๆ คุณจะต้องไม่ตอบโต้ คุณจะต้องนิ่งให้เป็น และ ถ้าเขาพูดกับคุณไม่ดีนะคะ เขาจะเงียบไป เขาจะไม่พูดกับคุณไม่ดีอีก ถ้าคุณไม่ ไปทะเลาะกับเขา ถ้าคุณไม่เลือกที่จะตอบโต้เขา ถ้าคุณนิ่ง คุณจะกลายเป็นปิงปอง ที่ไม่ได้มีการโยนลูกเพื่อตอบโต้กับคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นก็จะเป็นคนที่ตีปิงปองอยู่ฝั่งเดียว แล้วเขาก็จะเป็นคนนิ่งไปในที่สุด ไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ ในรอบๆตัวคุณที่เป็น toxic ถ้าคุณปรารถนาจะทำงานที่เดิมต่อไป คุณจะต้อง self-talk กับตัวเอง เพื่อนร่วมงานของฉันมีแต่คนดีๆ มีแต่คนที่คอยช่วยเหลือฉัน แล้วคุณจะต้องท่องทุกวันนะคะ แล้วจักรวาลจะจัดสรร ให้คนเหล่านั้น ออกห่างจากตัวคุณ อาจจะเป็นย้ายไปแผนกอื่น อาจจะเป็นการที่คนเหล่านั้นพบเจอหนทางใหม่ของเขา แล้วเขามาลาออกจากที่เดิมเป็นต้น หรือสำหรับคนที่ไปสมัครงาน อย่างที่ตาบอก คุณจะต้องเชื่อว่า คุณเป็นคนนั้นที่คุณได้ ทำงานที่บริษัทนั้นแน่นอน คุณจะต้องมีการสร้างภาพจินตนาการ คุณจะต้องนึกถึงภาพคุณที่ใส่ยูนิฟอร์มบริษัทนั้นนะคะ แล้วก็หลับไป ทุกวัน ทุกวัน แล้วคุณจะเชื่อ แล้วคุณจะได้งานนี้มาครอบครอง แล้วคุณจะได้งานนี้มาครอบครองในที่สุดนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่ทาโร่ บอกกับคุณกันอีกสัก2ใบนะคะ ว่า อยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ ราชาถือเหรียญค่ะ 3ถ้วยค่ะ คุณจะรู้สึกมีความสุขกับชีวิตของคุณมากๆ คุณจะรู้สึกนิ่งได้มากพอ คุณจะรู้สึกว่า จากเด็กถือเหรียญกลายเป็นราชาถือเหรียญ คุณจะได้รับประสบการณ์มากมายจากความรู้ที่คุณได้มีการหาประสบการณ์ ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนก็แล้วแต่ อาชีพหลัก อาชีพเสริมของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง คุณจะกลายเป็นคนที่ อยากจะไปหาเพื่อนๆของคุณเวลาไหนก็ได้ คุณจะหาเงินได้ทั้งยามหลับและยามตื่น คุณจะได้มีการบอกกล่าวกับเพื่อนๆของคุณว่า ฉันทำงานนี้มีความสุขมากๆ ฉันรู้สึกค้นพบตัวตนของฉันแล้ว แล้วคุณก็จะได้ไปหาเพื่อนๆคุณ มีการบอกเล่าเรื่องราว มีการบอกเล่าสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จให้แก่เพื่อนๆของคุณฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนั่นเองนะคะ แล้วเรามาให้ไพ่พันตาบอกกับคุณว่า อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ อีกสัก2ใบนะคะ ดวงชะตาค่ะ ข้ามอุปสรรคค่ะ สิ่งที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ส่งคลิปนี้ไปเด้งที่มือถือของคุณ หรืออุปกรณ์ต่างๆของคุณนั่นเองนะคะ สิ่งนี้คือโชคชะตาของคุณที่คุณจะได้รับ คุณจะได้รับงานชิ้นนี้ของคุณมา ไม่ว่าคุณจะไปสมัครงานประจำหรือคุณอยากจะมีอาชีพเสริม คุณจะได้เริ่มลงมือทำ คุณอาจจะเจออุปสรรคบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะคะ และคุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคของคุณ ด้วยความพยายาม ด้วยความอดทน การฝ่าฟัน การแก้ปัญหาต่างๆ คุณจะผ่านไปด้วยดีในที่สุด ไม่ต้องกลัวกับสิ่งไหนๆเลยนะคะเพื่อนๆ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นคนที่คนให้ความเคารพนับถือ คุณจะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในชีวิตทุกด้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ตาจะให้ไพ่ Oracle แนะนำกับคุณอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำกับคุณว่าอะไรคะ ว้าว ไม่ว่าเรื่องไหนที่คุณขอในเรื่องของงาน คุณอาจจะมีการไปขอพรในเรื่องของงาน เป็นการบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณนะคะ คุณจะได้รับพร คุณจะได้กางปีก แสดงศักยภาพให้คนในที่ทำงานของคุณ หรืองานเสริมของคุณ ให้ผู้คนรอบๆตัวคุณหรือคนทั่วไปได้เห็นว่าตัวคุณนั้นน่ะมีศักยภาพมากแค่ไหน ปีกของคุณนั้นแข็งแรงมากแค่ไหน และพร้อมที่จะโผบินแล้วนะคะ ตายินดีกับคุณจริงๆที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมารับพรของคุณไปนะคะ เอาละค่ะ ไพ่นางฟ้าอีกสักหนึ่งใบนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ Communicate clearly นะคะ คุณอาจจะได้รับสัญญาณบางอย่าง จะเป็นการสื่อสารที่มีความชัดเจนมากขึ้นจากไกด์ของคุณ หรือจากจักรวาลของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะต้องรู้ด้วยว่าสิ่งนี้แหละ คือสัญญาณหรือสิ่งนี้แหละค่ะ ที่น้องตากำลังมาบอกคุณอยู่ว่า คุณจะได้รับงานนี้นะ หรือคุณอาจจะได้มีการลงมือทำในอาชีพเสริมของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวล อย่าได้กลัวไปก่อนที่คุณจะลงมือทำ Take action ทันที แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ Healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ น้องตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ